Toyota Yaris Ativ ราคารถเงินสดอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ตัวนี้จะเป็นรุ่น smart ไปดูกันเลยค่ะว่ารอบคันเป็นยังไงบ้าง
โบกี้ Toyota เจริญไทยจัดให้นะคะค่ะท่านใดสนใจโปรโมชั่นรายละเอียดดีๆรถเรามีพร้อมส่งมอบ สามารถส่งมอบให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศไทยเลย โทรสอบถามรายละเอียดกับโบกี้ได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง ค่ะ ตัวนี้ก็จะมี warranty นะคะ รับประกันอยู่ที่ ห้า ปีเลยทีเดียว ปีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ หรือคุณลูกค้าต้องการเลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของเราก็มีมาให้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะเลือกเป็นโปรโมชั่นดาวน์น้อยฟรีดาวน์มีโบกี้จัดให้ได้เลยนะคะ โบกี้จัดให้ค่ะ